สวัสดีค่ะทุกๆคนแหมวันพุธแบบนี้ก็มาเจอกับมุกดาวคนสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะพากันไปเจาะลึกเบื้องหลังของการตัดต่อละครเรื่องแม่จ๋าหนูขอโทษ part ที่ห้าที่ฉายไปเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าสำหรับใครที่พร้อมแล้วเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปดูกันเลย ไป ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่กันในหน้าของเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะทำการเลือกชุดของนักแสดงของเราก่อนนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้มันกลายเป็นสีเขียวเนาะแบบว่า green screen อะไรประมาณนั้นนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะไปที่ถ่ายทำกันเลยนะคะ โอเค เลือกเสร็จแล้วไปเจอกันค่ะ อ่าพอนักแสดงยืนเข้าที่แล้วเนี่ยเราก็ทำการถ่ายทำได้เลยนะคะ และหลังจากนี้เนี่ยเราจะยกให้คนพากย์นะคะเป็นคนพูดทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการตัดต่อนี้นะคะ โอเคเชิญเลยค่ะคนพากย์ค่ะ ค่ะคุณมุกดาว แล้วเราก็ข้ามมาที่แอป KineMaster กันเลยนะคะ เขาไม่ได้จ่ายนะคะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการนะคะสร้าง ตัดต่อวิดีโอใหม่นะคะโดยการโปรเจกต์ใหม่เนาะ และเราก็จะทำการเลือกสีเสื้อนะคะตามตามแบบฉบับของเราเลยเนาะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยเป็นการสาธิตให้ดูนะคะ เราจะทำการเลือกพื้นหลังที่เขามีให้อยู่แล้วเนาะ ขออนุญาตหาพื้นหลังสวยๆ อ่ะ เป็นอันนี้แล้วกันนะ โอเค หลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปเริ่มตัดต่อกันแล้วนะคะ โอเค ไปไปดูต่อกันเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกวิดีโอนะคะของผู้กำกับนะที่ถ่ายเอาไว้เรียบร้อยแล้ว มาตัดต่อร่วมกับพื้นหลังของเรานะคะ ซึ่งมีเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงเลือกชุดนักแสดงนะคะ เป็นสีเขียวก็เพราะว่าแบบว่ามันจะได้เหมือนแบบว่าฉากเขียวอะไรประมาณนั้นนะคะ green screen เนาะภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วเราก็เปิด chroma key นะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเวทมนต์มันก็จะเกิดขึ้นนะ อ่า เห็นไหม เสื้อเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบว่าพื้นหลังของเราแล้วนะ อ่า นี่เราก็ปรับได้ตามใจชอบของเราเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คนพากย์จะเห็นได้ว่าการตัดต่อของอ่า Best Friend Forever Channel ทุกคลิปเนี่ย ตั้งใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็สุดยอดมากๆสำหรับวันนี้นะคะ มุกดาวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่
สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสบายดีไหมเอ่ย คลิปนี้เนี่ยเราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าคลิปของ BFF Best Friend Forever Channel ทุกคลิปเนี่ยเรานะคะได้ใส่ใจคุณภาพมากๆเลย ถึงแม้มันจะแย่ไปหน่อยก็เถอะนะ ไม่เป็นไรหรอก แต่คลิปนี้เนี่ยจะมาเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าเราทำการบ้านเสร็จเร็วเนาะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ